สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับเจอกันในวันพุธที่ 25 กันยายน 2567 ติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับเรื่องของผู้รักษาประตูโหข่าวเปลี่ยนทุกวันจริงๆเมื่อวานชื่อของเคเลนาบาสครับนะเป็นตัวเต็งแต่วันนี้เนี่ยดูเหมือนถนนทุกสายครับจะมุ่งหน้าไปยังวอยเชียกเชสนี่ครับในด่านทีมชาติโปแลนด์ที่จริงๆเนี่ยเขา retire แล้วนะครับประกาศแขวนถุงมือแล้วแต่ว่าบาร์ซ่าเหมือนจะไปเคาะประตูก๊อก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 พี่กลับมาเฝ้าเสาไหวไหมในวัย 34 ปีนะครับก็ขยับขึ้นมาเป็นตัวเต็งแทนที่ของนาบาสไปเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันนะครับมีการติดต่อกันแล้วด้วยนะแล้วก็เกมในค่ำคืนนี้นะครับมีโปรแกรมกลางสัปดาห์บาร์ซ่าจะเจอกับเกตาเฟ่นะครับบอลเตะเนี่ยในเวลา 2:00 นนะเดี๋ยวเรามาปรีวิวความพร้อมแล้วก็มาฟังบทสัมภาษณ์ของฮันซี่ฟลิกกันนะครับก็ตอบคำถามหลายๆเรื่องนะอย่างเช่นลามีนยามาลที่เราสงสัยกันว่าเฮ้ยฟลิกเนี่ยมีความคิดที่จะพักยามาลบ้างหรือเปล่าเพราะว่าส่งลงสนามโอ้โหติดต่อกันหลายต่อหลายนัดกลัวว่าจะมีอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ การใช้งานอินเนกี้เปนย่าในช่วงนี้นะที่เรายังไม่มีการเซ็นโกคนใหม่น้องจะไหวไหมนะกับการขึ้นมาเป็นตัวแทนของมาร์คอังเดแทเซเกนนะครับแล้วก็เหมือนเดิมเดี๋ยวมีการจัด line up ที่ค่า 11 ตัวจริงแล้วก็การฟันธงสกอร์ฝากกดไลค์ด้วยโอ้โหช่วง 3-4 วันมานี้ยอดวิวเพิ่มขึ้นพอสมควรเลยขอบคุณมากๆนะครับฝากขอคนละ1ไลค์ขอ1,000ไลค์นะวันนี้แล้วก็ใครยังไม่ได้กด sub ผมฝากกดให้กันด้วยนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนกับ NT29 Racing Shop ร้านขายอะไหล่แต่งมอเตอร์ไซค์มีให้เลือกอะไหล่แต่งหลากหลายแบบปลอกแฮนด์ปั๊มเบรกและอื่นๆบอกว่ามาจากผมครับรับส่วนลดไปเลย 5-10% จากราคาสินค้าโค้ดพิเศษครับอยู่ในลิงก์ด้านล่างในช่อง description นะครับกดลงมาใครที่เปิดร้านแต่งรถหรือว่าใครที่เป็นสายแต่งสวยนะอุดหนุนอะไหล่จากร้านนี้รับประกันของดีมีคุณภาพแล้วก็ไม่โกง 100% เอาชื่อของผมเนี่ยเป็นประกันได้เลยใครแบบนะติดปัญหาอะไรในการสั่งซื้อแจ้งผมเดี๋ยวผมไปคุยให้นะครับ inbox เข้ามาได้เลยนะแล้วก็วันนี้มีโปรครับนี่นะ25 กันยาวันเดียวเท่านั้นกับไข่ทิมเมอร์ครับเครื่องเล็มขนตัวดังจากแบรนด์ไข่กรูมมิ่งนี่ราคาพิเศษ 1,616 บาท แถมฟรีใบมีดสำรองครับ เอาไว้เปลี่ยนใช้งานนะอีกฟรีๆเลย ราคา 600 กว่าบาทเนี่ยใบมีดเนี้ย เขาจะแถมให้เอาไว้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็มี 2 สีใหม่ สีฟ้ากับสีเบจนะ แล้วก็สีดำสั่งซื้อกันได้ ชอบสีไหนสั่งได้เลย ราคาดีสุดแล้วนะครับ ตั้งแต่โปรโมทมาเนี่ยไม่มีราคาถูกไปกว่านี้แล้ว ย้ำวันนี้วันเดียวสั่งซื้อลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็ใครอยากจะลงสปอนเซอร์เพิ่มเติมติดต่อ inbox เข้ามาหรือจะอีเมลมาหาผมโดยตรงโปรโมทเต็มที่แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยมาพูดคุยกันก่อนนะครับ เรื่องแรกอ่ะเรามาดูแทเซเกนกันนิดนึงครับเขาก็โอ้โหโพสต์ข้อความ นะครับส่งให้กับแฟนๆนะผ่านทางโซเชียลมีเดียสเตเกนเนี่ยบอกว่าผมรู้สึกขอบคุณนะแฟนบอลบาร์ซ่าเพื่อนร่วมทีม คู่แข่งสโมสร และก็เพื่อนๆทุกคนสำหรับการสนับสนุน แล้วก็ความรักที่มอบให้กับผม ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมเนี่ยอยากจะขอบคุณนะแฟนบอลบียาเรอัลด้วยสำหรับความเคารพที่พวกเขาเนี่ยมอบให้ผมมันมีความหมายกับผมมากๆตอนนี้ผมรู้สึกดีแล้วก็เข้มแข็งผมเนี่ยมุ่งเน้นไปที่การฟื้นตัวแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนี่นะครับก็ตามข่าวคือ 7-8 เดือนแต่สเตเกนเนี่ยเขามั่นใจนะว่าเขาจะกลับมาได้ไวกว่านั้นแต่ในมุมของสโมสรน่ะเราไม่รู้นะก็คงแบบอยากจะให้เขาพักอย่างเต็มที่นะเอาให้มันแบบกลับมาแบบ 100% ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีผลกระทบในภายภาคหน้านะครับก็หลายคนบอกว่าพี่มันจะเป็นเคสเดียวกับวิกตอร์ บัลเดสหรือเปล่านะที่บาดเจ็บตรงหัวเข่าเนี่ยแล้วก็สุดท้ายต้องแขวนถุงมือเลยนะครับคือผมดูแล้วเนี่ยวิทยาศาสตร์ นะในการรักษาทางการแพทย์ ยุคปัจจุบันนี้เนี่ยมันน่าจะพัฒนาขึ้นกว่าในยุคของบาลเดสพอสมควรนะผมว่าเขาคงมีวิธีการทำให้มันหายขาดได้นะก็ส่งกำลังใจให้นะครับขอให้สเตเกนนะหายไวๆแล้วก็กลับมาแบบแข็งแรงที่สุดส่วนตัวแทนครับตอนนี้ นะ หลังจากที่บอกไปครับว่าบาร์ซ่าจะมีการประชุมบอร์ดนะฟลิกเนี่ยจะคุยกับเดโก้แล้วก็บอร์ดบริหารเกี่ยวกับเรื่องของแผนงานว่าจะเอายังไงเพราะว่ามันมี2แนวคิดคือถ้าเกิดเซ็นเลยในเวลานี้ เซ็นได้เฉพาะ free agent คนที่ยังไม่มีต้นสังกัด แต่ว่าถ้าเกิดใช้งานเปนญ่าไปก่อนจนกระทั่งถึงเดือนมกราคมเนี่ย จะเซ็นกับใครก็ได้ตัวเลือกมันจะเพิ่มขึ้นอย่างที่ผมรายงานไปเมื่อวานนี้แต่ หลังจากมีการพูดคุยกันเสร็จสรรพแล้วนะครับบาร์ซ่าได้ข้อสรุปมาว่าจะเซ็นเลยกับ free agent ครับโดยไม่ต้องรอตลาดหน้าหนาว จะเอามาช่วยเปนญ่าก่อนนะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นการไม่ให้เกียรติเปนญ่าหรือเปล่าไม่ต้องห่วงครับเพราะโกที่เซ็นเข้ามาใหม่ในช่วงนี้เนี่ยจะลงเล่นได้เฉพาะบอลในประเทศลาลีกาโกปาเดเลสเปนิชซูเปอร์คัพนะครับ เท่านั้นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอะยังไงก็จะต้องเป็นย่ารับสัมปทานไปในรอบแรกเนี่ยรอบ league stage ที่เหลืออีก 7 นัดเปนญ่าจะได้เล่นทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรายชื่อเนี่ยมันจะส่งได้อีกรอบหนึ่งก็คือหลังจากผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยเอามาช่วย ดีกว่าการมีแค่คนเดียวอยู่แล้ว และ 2 ชื่อที่มีน้ำหนักที่สุดเมื่อวานเนี้ย นะผมก็เปิดนั่งไล่นะครับที่ผมก็พูดให้เพื่อนๆฟังว่ามันมีใครที่พอจะเข้าเขาบ้างนะก็จะมีอยู่ประมาณสัก 4-5 คนแต่ดูเหมือนว่าจะเหลือแค่ 2 แล้วนะครับเราตีสโคปมาเหลือแค่นะเคโลนาบาส วัย 37 ปี กับวอยเชียกเชสนี่วัย 34 ปี นะมีการติดต่อ ไปบ้างแล้วในเบื้องต้นนะครับฝั่งของเคโลนาบาส นะตอนนี้เขายังไม่มีต้นสังกัด นะครับจริงๆเนี่ยเขาเคยไปพูดคุยกับทางเกรมิโอครับทีมในลีกบราซิลแต่เหมือนว่ายังจะ บรรลุข้อตกลงกันไม่ได้นะครับก็เลยยังว่างงานอยู่ยังเป็น free agent นะแล้วก็ ทางสื่อไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตมุนโดหรือว่าฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยก็รายงานตรงกันครับว่านาบาสไม่ติดที่จะมาเล่นให้กับบาร์ซ่าแม้ว่าเขาเนี่ยจะเคยแบบถูกยกให้เป็นตำนานของเรอัลมาดริดนะเพราะว่าอยู่ในชุดที่คว้าแชมป์ UCL 3 สมัยติด แต่ไม่เป็นไรนะมาได้ในช่วงปลายอาชีพการค้าแข้งเนี่ยนะไม่มีปัญหากับการย้ายข้ามฟากเคยเล่นมาดริดแล้วมาเล่นให้กับบาร์ซ่าเพราะอะไรมันไม่ได้เป็นการย้ายโดยตรงนะครับมันมีแวะไปแบบเปแอสเชแวะไปนอตติงแฮมฟอเรสต์มาแล้ว ระยะเวลา มันล่วงเลยมาพอสมควรนะครับเขาก็ไม่ได้มีปัญหาแล้วก็เขาเนี่ยพร้อมที่จะตอบรับสัญญาปีเดียว บวกกับค่าเหนื่อยนะสื่อเขาใช้คำว่า small salary อ่ะคือค่าเหนื่อยจำนวนเล็กน้อยเท่านั้นก็จะไม่เป็นปัญหาสำหรับในการ ลงทะเบียน Financial Fair Play ของบาร์ซ่านะครับฝั่งนักเตะเนี่ยเขาโอเคแล้วแต่บาร์ซ่าขอพิจารณาตัวเลือกอื่นก่อนซึ่งนั่นก็คือเชสนี่นะครับเขาก็ ประกาศแขวนสตั๊ดไป นะหลังจากจบฤดูกาลที่ผ่านมานี่แหละ คือตอนแรกเนี่ยจริงๆนะมีทีมจากซาอุนะครับติดต่อเข้าไป อยากจะดึงไปร่วมทีมแต่เหมือนกับเขาไม่อยากจะไปเล่นในลีกซาอุอ่ะคือถ้าจะไปต่อถ้าจะยังเล่นอยู่กับทีมต่อเนี่ยนะเขาอยากจะอยู่ในยุโรปนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่มีทีมไหนที่ติดต่อไปหาเขาเขาก็เลยอ่ะโอเคแล้วในเมื่อยูเว่ก็ไม่ได้มอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาด้วยก็เลิกก็ได้นะครับก็ประกาศ retire ไปนะเมื่อตอนช่วงซัมเมอร์นะครับแต่ดูเหมือนว่า เขาเนี่ยจะมีแรงกระตุ้นพิเศษ แล้วยิ่งพอเป็นบาร์ซ่าด้วยนะเราก็ต้องพูดตามตรงนะครับว่าบาร์ซ่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่เป็นทีมในฝันของใครหลายๆคนอย่างที่เมื่อวานเนี่ย นะเขาไปตอบคอมเมนต์นะที่ผมเอามาเล่าในคลิปสรุปข่าวเนี่ยนะครับที่เขาบอกว่าไม่มีใครสามารถแบบหยุดยั้งความฝันของคุณได้มันก็พูดเข้ามาถึงเรื่องของบาร์ซ่านี่แหละนะครับสื่อต่างๆครับอ่ะเอาคนนี้ก่อนครับโทมัสวาโลดาซิสนะคนนี้เป็นนักข่าวโปแลนด์สายตรงเลยนะครับก็บอกว่าบาร์ซ่าครับทำการติดต่อไปหาเอเย่นนะของฝั่งเชสนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพูดคุยรายละเอียดเบื้องต้นนะยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอยังไม่ได้มีการยื่นสัญญาให้แต่พูดคุย บาร์ซ่าต้องการทราบก่อนต้องการรู้ก่อนว่าเชสนี่มีความตั้งใจยังไงเพราะว่าเขา retire ไปแล้วไงนะคุณพร้อมที่จะกลับมา เฝ้าเสาหรือกลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ แล้วฝั่งของเชสนี่ก็ตอบกลับมาว่าเฮ้ยผมไม่มีปัญหานะผมพร้อมที่จะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง DRDO Sport ครับโดยผู้สื่อข่าวโทนี่วอนมาตี้ครับบอกว่าตัวของเชสนี่เนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าบาร์ซ่าเนี่ยสนใจในตัวเขาแล้วก็เต็มใจที่จะตอบตกลงด้วยแม้ว่าจะยังไม่มีความชัดเจนนะครับแต่ว่าตัวของเชสนี่เนี่ยเขารับรู้ถึงความสนใจจากบาร์ซ่าแล้วหลังจากยกเลิกสัญญากับยูเวนตุสนะ แล้วก็แขวนถุงมือไปเชสนี่เนี่ยมีเงื่อนไขที่ บอกกับทางเอเย่นเอาไว้นะครับว่าถ้าเกิดมีสโมสรระดับสูงเนี่ยติดต่อเข้ามาในช่วงระยะเวลาที่กำหนดนะเขาจะกลับมาเล่นฟุตบอลพร้อมกับรับค่าเหนื่อย นะในระดับเดียวกับตอนที่ได้กับยูเว่ซึ่งก็ไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็บาร์ซ่าเนี่ย จะจัดการเรื่องนี้ก็คือพูดคุย เกี่ยวกับตัวเลขว่าเชสนี่เนี่ยต้องการจะรับค่าเหนื่อยเท่าไหร่นะเพื่อเซ็นสัญญากับเขาอย่างเป็นทางการวันมาร์ตี้ทิ้งท้ายถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเชสนี่จะย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่าในกรณีที่การดำเนินการดีลนี้ไม่ประสบความสำเร็จบาร์ซ่าก็จะ หันไปหาตัวเลือกสำรองอื่นๆแทนนะครับก็สรุปได้ว่าตอนนี้เนี่ยเชสนี่เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่ง นะครับ ทาง ฟาบิโซโรมาโน่ครับเขาเสริมข้อมูลให้นะเขาบอกว่าใจจริงในตอนแรกเนี่ยเชสนี่ก็แบบรู้สึกลังเล เพราะว่าถ้าเกิดว่า เขากลับมาจากการ retire เนี่ย เขาอยากจะเป็นแบบมือหนึ่งอ่ะเขาอยากจะเป็นตัวจริงแต่เขาก็รู้ว่าที่บาร์ซ่าเนี่ยแม้จะไม่มีแทสเตเกนนะครับแต่ยังมีอินากี้เปนย่าอยู่ อย่างไรก็ตามครับตัวของเชสนี่เนี่ย เขามั่นใจในตัวเองนะครับว่าถ้าเกิดเขามาเล่นให้บาร์ซ่านะเขาจะ พิสูจน์ผลงานจน ขยับขึ้นมาเป็น first choice นะเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของฮันซี่ฟลิกได้ นะครับก็คือจะเข้ามาแข่งขันกับเปนย่าแต่ว่าตัวของเชสนี่เขาก็แบบมีความมั่นใจในตัวเองอะว่าถ้าเกิดกูมาเนี่ยกูจะเป็นมือหนึ่งได้ ทีนี้ มาที่คำถามสำคัญครับว่าแล้วมันมีความแตกต่างกันยังไงระหว่างโกสองคนนี้เอ้ยทำไมเนี่ยน้ำหนักมันเอ็นไปทางเชสนี่ไหนตอนแรกบอกว่าจะเป็นทางนาบาสนะครับก็ผมไปดูพวกบทวิเคราะห์จากสื่อนะอันนี้จะมีความเห็นของผมเนี่ยเสริมเข้าไปด้วยนะจากที่ก็ดูทั้งสองคนมาพอสมควรนาบาสเนี่ยผมดูเขาตั้งแต่ตอนอยู่กับมาดริดนะตอนอยู่กับเปเชนี่ก็ดูเยอะส่วนเชสนี่โอ้โหเราก็เห็นกับเขา กับยูเว่เนี่ยมานานมีทั้งดีมีทั้งแย่ปะปนกันไปอย่างแรกเลย อันนี้คือมุมมองของผมนะครับ ข้อที่1ง่ายๆคือเชสนี่อายุน้อยกว่าถึง3ปีนะครับมันก็อาจจะมี ส่วนสำคัญนะครับเป็นปัจจัยในแง่ของความฟิตเรื่องของสภาพร่างกายอะไรต่างๆนะนาบาส37เชสนี่34นะอ่อนกว่า3ปี ข้อ2ทักษะการใช้เท้า จริงๆ2คนนี้ก็ไม่ได้โอ้โหเป็นโกที่ใช้เท้าฉมังนะละยาวไปเปรียบเทียบกับแทสเตเกน คนละชุดทักษะ นะแต่ถ้าวัดกันจริงๆเนี่ยเชสนี่จะเป็นโกที่ใช้บอลเล่นกับเท้าได้ดีกว่านาบาสคือนาบาสเนี่ยเขาจะเป็นสายแบบ shot stopper เลยนะเป็นตัวเซฟเลยนะครับออกมาตัดบอลเก่งนะนี่คือข้อดีแต่ว่าของเชสนี่เนี่ยสามารถใช้เท้าเปิดบอลหรือว่าบิวอัพเกมขึ้นไปได้ตรงจุดเนี้ย นะเขาก็อาจจะเป็นต่อนาบาสนะครับคือมันมีข้อดีข้อเสียนะเชสนี่ถามว่าเก่งไหม ในช่วงที่ top ของเขาก็มีเหมือนกัน นะครับถ้าวัดกันที่เรื่องของการเซฟอย่างเดียวเลยนะ ผมว่านาบาสอาจจะขี่เชสนี่อยู่ แต่ว่าถ้ามองถึงชุดทักษะแบบโดยรวมอะที่บาร์ซ่าอยากได้อะตรงเนี้ยเชสนี่อาจจะซื้อใจบอร์ดบริหารได้ นะครับคือ ผมว่า หลักๆเป็นเรื่องอายุนั่นแหละ คือบาร์ซ่าก็คงไม่ได้อยากได้แบบคนที่อายุเยอะ อย่างเดียว นะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งจุดเด่นของเชสนี่ถ้าเกิดว่าเราจะหาสักอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกว่าเขาก็โอ้โหในวัย 34เขาก็ไม่ได้เทพ อยู่ยูเว่เนี่ยผมก็ฟังพี่ฟานบ่นด่าตลอดนะครับ มีลูกเหวอเตะเปิดบอลพลาดให้คู่แข่งเขาหลุดเข้ามายิงอ่ะเยอะแยะมีหลายครั้งแต่มีจุดเด่นอย่างหนึ่งเลยนะครับ คือเรื่องของการเซฟจุดโทษ คือผมรู้สึกว่าเชสนี่อ่ะเป็นคนมี skill ในการเซฟจุดโทษอ่ะค่อนข้างดีเพื่อนๆลองไปหาสถิติดูนะเขาเป็นคนหนึ่งที่เซฟจุดโทษได้ดีเลยทีเดียวอ่ะเพราะว่าไม่หลุดจาก2คนนี้ แต่ตอนนี้มันแค่น้ำหนักอ่ะมันมาทางเชสนี่มากกว่า นะครับ คือถ้าตกลงกับเชสนี่ไม่ได้บาร์ซ่าก็อาจจะกลับไปเอานาบาสก็เป็นไปได้ นะครับอ่ะส่วนเปนย่าก็ได้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองว่าเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่แทเซเกนที่เข้ามาแย่งตำแหน่งกับคุณน่ะคุณมีดีพอที่จะเบียดแย่งกับเขาหรือเปล่า คือถ้าเชสนี่เข้ามาแล้วโหเชสนี่แม่งแบบดีกว่าเปนย่าอย่างเห็นได้ชัดอะผมว่ามันจะไม่ใช่แค่ตอนนี้แล้วอะอนาคตต่อไปอะมันอาจจะต้องพิจารณาแล้วว่าเปนย่าดีพอที่จะอยู่กับบาร์ซ่าหรือไม่ นะครับอ่ะรอติดตามในดีลนี้ นะครับ มาดูเกมในค่ำคืนนี้ครับเตะในเวลาตี 2นะบาร์เซโลนาครับจะเล่นในถิ่นของตัวเองครับเจอกับเกตาเฟ่นะฝั่งของทีมเยือนเนี่ยฤดูกาลนี้คือฟอร์มแย่มากไม่ใช่เกตาเฟ่ในเวอร์ชั่นที่เรารู้จักเลยนะครับอยู่อันดับที่ 19 ของตารางผ่านไป 6 นัดเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยแม้แต่เกมเดียวเสมอ 4 แพ้ไป 2 นะครับมี 4 แต้ม นะก็ถือว่าผลงานแย่เกมเมื่อคืนนี้มาดริดเนี่ยเอาชนะอาลาเบส 3-2 นะครับพวกเขาก็ขยับขึ้นมาเป็น 17 แต้มนะโอ้โหมาดริดนี่ไล่จี้มาแบบติดๆไม่ยอมให้บาร์ซ่าแบบพักหายใจหายคอเลยถ้าคืนนี้เราสะดุดเนี่ย โอ้โหระยะห่างก็จะเหลือแค่แต้มเดียวนะถือว่าอันตรายเลยทีเดียวนะครับมาดูบทสัมภาษณ์ของฮันซี่ฟลิกกันก่อนครับ ก็เรื่องแรกแน่นอนครับโดนถามเรื่องของอินนากี้เปนย่าฟลิกบอกว่าเปนย่าเนี่ยเป็นมืออาชีพนะเขาฝึกซ้อมอย่างหนักเลย การเป็นผู้รักษาประตูมือสองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เขามีความพร้อมที่จะลงเล่นได้เรามีความมั่นใจในตัวของเปนย่าอย่างเต็มที่เดี๋ยวมารอดูกันว่าเราเนี่ยจะตัดสินใจเกี่ยวกับเขายังไง นี่นะครับก็ได้รับความเชื่อมั่นจากฟลิกไปนะก็ขอให้พิสูจน์ตัวเองให้ได้นะเกมนี้ก็จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง นะครับเมื่อวานในภาพการฝึกซ้อมเนี่ยฟลิกมีการเรียกโก สำรองนะจากทีม Academy นะจากลามาเซียเนี่ยขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ 2 คนนะครับเดี๋ยวเอาไว้รอบหน้านะจะเอามานำเสนอให้ว่าประวัติที่มาที่ไปเป็นใครมาจากไหนนะครับ เรื่องต่อมาโดนนักข่าวถามครับเกี่ยวกับลามีนยามาลคือผมเนี่ยเห็นคอมเมนต์นะของหลายๆคนนะครับบอกว่าฟลิกเนี่ยไม่คิดที่จะพักยามาลบ้างหรอเพราะว่าโอ้โห ลงเล่นอย่างต่อเนื่องไม่ใช่แค่ กับสโมสรกับทีมชาติก็เป็นตัวจริง นะครับหลุยส์เดลาฟอนเต้เนี่ยก็ส่งลงแม่งทุกนัดตะบี้ตะบันแล้วใช้แบบ90นาทีเต็มกับบาร์ซ่ายังมีโดนถอดออกโดนเปลี่ยนตัวออกบ้างนะครับฟลิกตอบเรื่องนี้ครับบอกว่า ตอนนี้เรามีข้อมูลนะของสภาพร่างกายทั้งหมดของนักเตะละ ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับทีมแพทย์ตอนนี้ทีมกายภาพเนี่ยเขาจะแบ่งเกรด นะความฟิตของนักเตะเป็น3ระดับนะครับเหมือนกับสัญญาณไฟจราจรนะ ไฟเขียวคือฟิตปั๋ง ลงเป็นตัวจริงได้ ไฟเหลืองคือมีความสุ่มเสี่ยง มีอาการเหนื่อยล้าให้โค้ชเป็นคนเลือกว่าจะพักหรือจะส่ง แล้วก็ไฟแดงคือห้ามส่งลงเด็ดขาด นะครับตอนนี้ ข้อมูลของยามาลอ่ะมันยังอยู่ในช่วงของไฟเขียว นะครับยังไม่เป็นไฟเหลืองด้วยยังไม่มีความเสี่ยงนะฟิกบอกว่าดูเหมือนว่ายามาลเนี่ยยังไม่จำเป็นต้องพักในเกมนี้สิ่งสำคัญก็คือเราเล่นในบ้านแล้วเราเนี่ยก็ต้องเริ่มต้น11ผู้เล่นตัวจริงที่ดีที่สุดด้วยวัยของเขาเนี่ยโอ้โหเราเห็นสิ่งที่ยามาลทำอ่ะมันเหลือเชื่อมากๆเขาสามารถกลายเป็นสุดยอดนักเตะได้อย่างแน่นอนการดูแลผู้เล่นประเภทนี้เนี่ยมันเลยเป็นสิ่งสำคัญเราต้องดูสถานการณ์ของเขาเนี่ยอย่างระมัดระวังนะครับคือฟิกเขาก็รับปากแหละว่าเขาจะใช้งานยามาลเนี่ย นะอย่างมีวินัย นะคือจะไม่ฝืนจนเกินไปแต่ตอนนี้ยังไหวน้องก็ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไปก่อนแล้วเมื่อไหร่ที่จากสัญญาณไฟสีเขียวมันหล่นลงมาเป็นไฟสีเหลืองในวันนั้นเนี่ยฟิกก็จะ drop ยามาลเป็นสำรองเอง นะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีวันที่ต้อง rotation อยู่แล้วนะเผลอๆเดี๋ยวถ้าดานี่โอโมกลับมาเนี่ย ยามาลก็อาจจะได้พักในตอนนั้นนะครับเพราะว่าฝั่งขวาเนี่ยเราก็เอาลาฟินยากลับไปเล่นฝั่งซ้ายก็เลือกส่งเป็นยามาลได้นะครับกลางรุกเนี่ยเราก็มีเปรดี้มีปราโบตอเรนะที่ทำให้เห็นแล้วว่าน้องก็เล่นได้ ส่วน เรื่องต่อมาครับคือพูดไปถึงโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นักข่าวถามว่าคุณรู้สึกเซอร์ไพรส์กับเลวานไหมที่ตอนนี้เนี่ยนำเป็นดาวซัลโวของลาลีกา นะครับแต่ว่า เมื่อคืนนี้เอ็มบัปเป้ยิงเพิ่มมาอีกลูกหนึ่งนะเอ็มบัปเป้ก็ยิงประตูมา5นัดติดแล้วนะครับ มีแค่นัด2นัดแรกที่ยิงไม่ได้ นะแต่ว่าประตูเนี่ยยังตามเลวานไม่ทัน นะครับฟิกบอกว่าผมไม่แปลกใจกับผลงานที่โดดเด่นของเขา ตอนนี้เนี่ยเลวานยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำได้ดีมากๆสิ่งสำคัญก็คือการมอบคำสั่งให้เขาต้องปฏิบัติตามในสนามขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็ต้องทำงานเพื่อให้ผู้เล่นคนอื่นยิงประตูได้เหมือนกันไม่ใช่ว่าคุณจะรอยิงประตูอย่างเดียวเพียงแค่ตัวคุณคนเดียวเท่านั้นไม่ได้คุณต้องช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมด้วย สไตล์การเล่นของเราในเวลานี้เนี่ยทำให้เลวานมีโอกาสยิงได้มากยิ่งขึ้นผมไม่แปลกใจกับสิ่งที่เขาทำเลยนี่นะครับก็หวังว่าฟลิกนะจะเค้นฟอร์มของเลวานออกมาให้ได้มากที่สุดในปีนี้ อีกเรื่องหนึ่งอันนี้พูดถึงโรนัลด์อาราโคนะครับเพราะว่าหลายคนก็สงสัยว่า เป็นยังไงเนี่ยคนอื่นเขากลับมาซ้อมแล้วนะเดยองกาบีเนี่ยแม้ว่าจะยังลงเล่นไม่ได้แต่เราเห็นภาพในการฝึกซ้อม นะโอโมก็มีภาพซ้อมแล้วนะครับแต่อาราโคคือเงียบ หลายๆคนบอกเฮ้ยหายไปจากหน้าสื่อเลยไม่มีใครสนใจนะฟิกบอกว่าตอนนี้อาราโคสบายดีนะเขาก็แยกซ้อมอยู่เข้าโรงยิมซ้อมเดี่ยวแต่ผมไม่รู้นะว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่เดี๋ยวต้องรอทีมแพทย์เนี่ย confirm แต่ว่า ตอนนี้เขาทำงานได้ดีมากๆผมเห็นเขามีความสุขเวลาที่เขามาในห้องแต่งตัวเนี่ยโอ้โหทุกอย่างมันดู แออัดไปหมดเลยเพราะว่าเขาเนี่ยตัวใหญ่มากแล้วเราต้องการอาราโคเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในกัปตันทีมของเรานะเราไม่ได้ต้องการอาราโคแค่เพราะว่าเขามีความแข็งแกร่งทางร่างกายเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงทักษะการเล่นเกมรับของเขาด้วยการกลับมาของอาราโคเนี่ยจะเป็นแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรานี่นะครับก็หวังจะใช้งานอาราโคอยู่แต่กลับมาก็ต้องเค้นฟอร์มกันหน่อยนะครับเพราะว่า อินิโกมาติเนสกับเปาคูบาซี่เนี่ยกำลังทำได้ดี อ่ะมาดูรายชื่อที่คาดปิดท้ายนะครับก็ 4-2-3-1 น่าจะเป็นเซตเดิมคงไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักนะครับ ยกเว้นผู้รักษาประตูครับจากแทสเตเกน มาเป็นอินากี้เป็นยาคู่เซนเตอร์ครับมาติเนสกับคูบาซีฝั่งขวาเนี่ยกุนเด้ ฝั่งซ้ายเบลเด้นะครับมิดฟิลด์ตรงกลางเนี่ยเป็นกาซาโดกับเปดี้ครับ ปราโบตอเรครับเล่นกลางรุกลาฟินยาปีกซ้ายยามาปีกขวาแล้วก็หน้าเป้าเลวานดอฟสกี้ เกตาเฟ่ครับก็มีความเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะแต่ตัวหลักๆเนี่ยก็อยู่กันครบนะครับมาโยเรานะทาง ฮวนอิเกลเซียสนะครับหลุยส์มิลล่านะครับมีเมาโรอารัมบาลีนะ มีคริสตันตัสอูเช่นะครับมีอเล็กซ์โซล่านะมีเดโก้ริโก้นะตรงกลางนะครับแนวรับเนี่ยก็มีเยเดนาโกนัมนะมีฮวนเบอร์โรเคิลนะครับแล้วก็มีโอมา อาเดเรเต้ผู้รักษาประตูเนี่ยก็เป็นทางดาบิดโซเลีย อย่างที่บอกว่าฟอร์มไม่ดีนะครับผมว่าบาร์ซ่าชนะได้แล้วเกมนี้ต้องเป็นเกมที่เราชนะแบบสบายๆนะผมอาจจะให้ยิง3ลูกแต่เสียประตูสักลูกหนึ่งอาจจะโดนแบบ counter attack นะบาร์ซ่าเก็บ clean sheet ไม่ค่อยได้ไม่รู้ทำไมผมให้บาร์ซ่าชนะ3-1ในค่ำคืนนี้ตี 2เดี๋ยวเจอกันก็เดี๋ยวมีไลฟ์หลังเกมเหมือนเดิมนะครับใครตื่นขึ้นมาดูก็พอเกมจบแล้วเนี่ยอยู่รอดูหลังเกมด้วยนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดฝากกดไลค์ขอคนละ1ไลค์แล้วก็อย่าลืมสปอนเซอร์ทุกเจ้าเดี๋ยวเดือนหน้าจะมีสปอนเซอร์เข้ามาเพิ่มนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะก็เป็นรายได้ของผมนะครับก็ฝากเพื่อนๆอุดหนุนกันด้วยใครสนใจสินค้าตัวไหนเนี่ยนะฝากสั่งซื้อได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเคอะเขินว่าเป็นสปอนไม่อยากสั่งนะสั่งเถอะครับนะเขาจะได้มาลงบ่อยๆนะแล้วเวลาสั่งเนี่ยต้องบอกด้วยว่ามาจากผมนะเขาจะได้รู้ไม่งั้นเขาไม่รู้ว่ามันมาจากช่องทางไหนนะครับอ่ะโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคืนนี้ครับสวัสดีครับ